นี่ก็จะผสมอะไร
เข้าใจ
นี่ก็จะเป็นคนรับใช้
นี่ เขาเคยมาอยู่
มีที่ดีถ้าไม่มีที่แย่
นี่เขาเคย
ทวีที่มันเขียน
ช่วยท่านทวีไหมช่วยท่านทวี แต่ว่ามันก็ ก็คือขยับเรื่องคุย แผนงานที่จะขยับอะไร
โอ้ย
ไปช่วงหนึ่งนะเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก่อนที่เราจะจับมือทำงานด้วยกันไปด้วยกันในเรื่องของสื่อสารการสื่อสารในเรื่องของการทำงานการเมืองในโปรไฟล์แล้วเราจะคุยกันยังไงเดินต่อไปยังไง ทีนี้วันนี้เนี่ย ในโอกาสที่ผมเอง ได้รับ การเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคของพรรคประชาชาติเมื่อวันที่ 26 ที่ผ่านมา ก็ได้รับมอบหมายให้อยู่ในตำแหน่งคณะกรรมการบริหารพรรคในตำแหน่งโฆษกพรรค ซึ่งเราก็มีรองโฆษกอีก 4 ท่านแต่ติดภารกิจไม่มาไม่ได้วันนี้ ในเบื้องต้น ผมเองบอกตรงว่าผมไม่เคยมีประสบการณ์ เกี่ยวกับการทำ สื่อมาก่อน อยู่รอบนอกไม่เคยเข้ามาคลุกจริงๆผมรู้ว่าอยู่ตรงนี้เนี่ยมันต้องมีอะไรอีกเยอะที่ต้องเรียนรู้ คนที่จะให้การเรียนรู้ผมดีที่สุดก็คือพวกท่านทั้งหลาย โดยเฉพาะในพื้นที่ผม อันดับแรกคือการรู้จักความสร้างความสัมพันธ์ ต่อกันนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด และก็ถึงแม้ว่าประชาชาติเราจะอยู่ในวงจำกัดในรอบที่ผ่านมาก็คือ3 จังหวัด แต่ภาคประชาชาติเราไม่ได้อยู่แค่3 จังหวัดต่อไปก็คืออยากขยายฐานไปอยู่โซนอื่นๆด้วยจึงเป็นที่มาที่ว่าบอกนี่ว่าอยากถ้ามีของสงขลาด้วยมาก็ดีนะครับก็เป็นก้าวแรกที่เราจะขยายออกไปเพราะว่าต่อไปนี้ข่าวประชาชาติไม่เฉพาะแค่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยอยากขอคำแนะนำว่าผมจะเริ่มยังไงกับการสื่อสารผมอยากเป็นคนฟังมากกว่าอยากฟังข้อเสนอแนะ นะครับทีนี้เราจะเริ่มยังไงดี เวฟีจะเริ่มยังไงดี
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยะลา
เว็บไซต์ ONB News ของประเทศไทย
ผมถามนี่
ว่าอะไร จากในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ พี่ๆทั้งหลายเคยสัมผัสมาเนี่ย
เกี่ยวพันกันทั้งหมดเลย เกินครึ่งผมว่าโฆษกพรรคนะ
เหมือนอายุ18ฟังอ๋อกูเข้าใจว่ะอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อืม
ใช่ไหมเข้าใจ
อ่า
ข้อเสนอแนะของท่านและก็ได้ประโยชน์หลายอย่างครับผมได้จดไว้ก็เป็นอะไรที่จะทำพยายามหน้าที่ของโฆษกพรรคในการที่จะ อย่างที่ผมบอกคือโจทย์สำคัญก็คือทำไงให้พรรคประชาชาติโตขึ้นความเปลี่ยนแปลงมันต้องเกิดครับความเปลี่ยนแปลงมันต้องเกิดในเรื่องของ การสื่อสารประชาสัมพันธ์นั่นคือเป็นสิ่งสำคัญในเรื่องของการทำความเข้าใจนะครับการทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในหลากหลายประเด็นมันเป็นเรื่องปกติที่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลง บางท่านอาจจะเกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะครับยังไม่ทราบจุดมุ่งหมายของเราที่แท้จริงคืออะไรตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ของท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนี้นะครับ ผมเชื่อมั่นว่าโดยประสบการณ์ที่ท่านเคยอยู่เลขาธิการสบต.แล้วก็โดยส่วนตัวที่ผมได้มีโอกาสคุยแลกเปลี่ยน ทั้งที่ยังไม่ได้รับโปรดเกล้าเราก็คุยมาตลอด แล้วก็มีสโคปงานที่เราคิดจะทำให้พี่น้องในพื้นที่ ไม่ใช่เฉพาะ3จังหวัดนะครับแต่ว่า3จังหวัดนั้นเป็นพื้นที่ที่เรามีสส พี่น้องต้องจับต้องได้ในความการเปลี่ยนแปลงนะครับในประเด็นเรื่องความยุติธรรมความสันติสุข อาจจะไม่ใช่ว่าพอท่านทวีเป็นรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมเหตุการณ์จะสงบ แต่ว่าผมว่ามันเป็นทิศทางที่มันน่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น คืออย่าใช้คำว่ากังวลเลยนะครับแต่ว่ามีความตั้งใจมากกว่านะครับมีความตั้งใจที่จะทำ อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นก็คือ นโยบายของเราเราไม่เฉพาะแต่เรื่องของความเป็นธรรมเรื่องของความรับผิดชอบของกระทรวงยุติธรรม แต่เราพยายามจะสร้าง connection ก็คือเชื่อมกับกระทรวงอื่นๆนะครับถึงแม้เราไม่ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการ ผมเชื่อมั่นในศักยภาพของหัวหน้าพรรคท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องสามารถที่จะเชื่อมต่อกับกระทรวงอื่นๆนะครับเพื่อนำพานโยบายที่เราเคยประกาศไว้ กับพื้นที่ใน3จังหวัดและพี่น้องทั่วประเทศภายใต้นโยบายพหุ วัฒนธรรมนี่คือสิ่งสำคัญ เป็นพรรคของมีความรู้สึกว่าโอเคต้นทุนเราอยู่ที่นี่ แต่ว่าต้องให้มีความรู้สึกว่าพรรคเราเป็นพรรคของคนทุกคนของคนทั้งประเทศเพราะว่าท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องในรัฐมนตรีว่าการของเรา เมื่อไปอยู่ตรงนั้นต้องดูแลทั้งประเทศครับต้องดูแลทั้งประเทศความเป็นธรรม ต้องเกิดขึ้นกับทั้งประเทศเพียงแต่ว่าบริบทใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ในเรื่องของความเป็นธรรมมันจะต่างกับพื้นที่อื่นๆมันจะต้องเน้นเปลี่ยนแปลงไปกับที่อื่นนั่นคือเป็นเรื่องปกตินะครับ ครับคืออย่างนี้ครับ4 ปีที่ผ่านมาเราอยู่ฝ่ายค้าน ทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติ ก็พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ตามบทบาทของฝ่ายค้านมีอยู่ 5-6 อย่างในภายใต้รัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจการตั้งกระทู้สด และก็การตั้งอะไรในการพิจารณางบประมาณอะไรเราพยายามทำหน้าที่ทุกอย่างผมว่าครบถ้วนถ้าไปดูภายใต้รัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ย เราทำหน้าที่ฝ่ายค้านได้ ดีที่ตามสมควรที่เราจะทำได้ในขณะนั้น แต่ก็มีหลายอย่างที่เราเสนอไปแล้วยังไม่ได้รับผลสำเร็จ
แสดงว่าถ้าสานต่อ